บทที่ 1 ความรู้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตคือกลุ่มเครือข่ายย่อยๆของคอมพิวเตอร์จำนวนมาก ที่เชื่อมต่อเข้าด้วยกัน ภายใต้มาตรฐานการสื่อสาร Protocol เดียวกัน จนเป็นสังคมเครือข่ายคอมพิวเตอร์ขนาดใหญ่ ซึ่งคอมพิวเตอร์ที่อยู่ในเครือข่ายแต่ละเครื่อง สามารถรับส่งข้อมูลในรูปแบบต่างๆกัน เช่น ตัวอักษรภาพ เสียง รวมทั้งสามารถสืบค้นข้อมูลข่าวสารจากแหล่งข้อมูลต่างๆ บนอินเทอร์เน็ตได้อย่างรวดเร็ว ประวัติความเป็นมาของอินเทอร์เน็ต เครือข่ายอินเทอร์เน็ตถือกำเนิดในยุคของสงครามเย็น ระหว่างประเทศมหาอำนาจสหรัฐอเมริกา กับรัสเซีย เนื่องจากกระทรวงกลาโหมของประเทศสหรัฐอเมริกา ในขณะนั้นได้เกิดแนวคิดที่ต้องการทำให้ระบบคอมพิวเตอร์สามารถติดต่อสื่อสารกัน เป้าหมายนี้เองจึงทำให้เกิดโครงการวิจัย และพัฒนาระบบเครือข่ายดังกล่าวขึ้น และได้มีการพัฒนาอย่างรวดเร็ว จนในที่สุดกลายมาเป็นเครือข่ายที่มีชื่อว่าอินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน อินเทอร์เน็ตทำอะไรได้บ้าง 1. การค้นหาข้อมูล เราสามารถค้นหาข้อมูลและสิ่งที่ต้องการได้ โดยการค้นหาจากเว็บไซต์ต่างๆ บนอินเทอร์เน็ต www เป็นบริหารข้อมูลแบบต่างๆ ซึ่งมีการเชื่อมโยงถึงกันได้ ตัวอย่างเช่น การค้นหาข้อมูลด้วย Google 2. เพื่อการศึกษา การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการศึกษา ปัจจุบันมีเว็บที่บริการบทเรียนออนไลน์มากมาย หลากหลายวิชา มีทั้งแบบข้อความเพื่ออ่าน ภาพประกอบ เสียงบรรยาย หรือวิดีโอสอน 3. เพื่อความบันเทิงและข่าวสาร นอกจากที่กล่าวมา เรายังสามารถดูหนังฟังเพลง หรืออ่านหนังสือพิมพ์ นิตยสาร เพื่อมีความรู้เพิ่มเติมได้ 4. เพื่อการสนทนาหรือจดหมายอิเล็กทรอนิกส์ เราสามารถติดต่อกันได้โดยการสนทนาผ่านอินเทอร์เน็ต เช่น การสนทนาด้วยการพิมพ์ข้อความโต้ตอบ หรือการสนทนาผ่านระบบเสียง การใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ และอื่นๆ 5. เพื่องานธุรกิจ นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วเรายังสามารถใช้อินเทอร์เน็ตเพื่องานธุรกิจได้ เช่น ซื้อขายสินค้าออนไลน์ การทำงานเกี่ยวกับการเงิน โอนเงินระหว่างธนาคาร และอื่นๆอีกมากมาย วิธีการติดตั้งอินเทอร์เน็ต 1. ติดตั้งโมเด็มเชื่อมต่อสายโทรศัพท์บ้านเข้ากับช่องไลน์ของโมเด็ม 2. เลือกผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตเพื่อติดต่อกับผู้ใช้ จะได้ Username และ Password เพื่อใช้ในการติดต่อ 3. สร้าง shortcut เพื่อเชื่อมต่อระหว่างเครื่องเรากับผู้ให้บริการ Windows XP 4 จะปรากฏข้อมูลดังรูปนี้ ให้เลือกเติมข้อมูลให้ครบ แล้วกด Next 5 จะปรากฏข้อมูลดังรูปนี้ คลิกปุ่ม Next 6 จะปรากฏดังภาพต่อไปนี้ ให้ตั้งชื่อผู้ใช้ แล้วคลิกถูกในรูปสี่เหลี่ยมใต้ข้อความ เพื่อสร้าง shortcut บนหน้าจอ 7 การเชื่อมต่อใส่ Username ใส่ Password คลิกที่ปุ่ม New โปรแกรมที่ใช้เกี่ยวกับอินเทอร์เน็ต 1. โปรแกรมประเภทเบราว์เซอร์ โปรแกรมประเภทนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้สำหรับท่องเว็บไปยังเว็บไซต์ต่างๆ ที่ต้องการ โดยปกติเราจะคุ้นเคยกับโปรแกรมที่มีชื่อว่า Internet Explorer ที่มาพร้อมกับ Windows แต่ความเป็นจริงแล้ว ยังมีอีกหลายโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้ และปัจจุบันมีการพัฒนาทำให้สามารถใช้คำสั่งเป็นภาษาไทยได้ 2. โปรแกรมประเภทสร้างเว็บเพจ โปรแกรมประเภทนี้เป็นโปรแกรมสำหรับสร้างหน้าเว็บเพจที่เราใช้เข้าไปดู ซึ่งโปรแกรมประเภทนี้มีอยู่มากมายหลายโปรแกรม ที่โครงสร้างหลักแล้ว เว็บส่วนใหญ่ใช้โครงสร้างภาษา HTML ตัวอย่างโปรแกรมที่ใช้สร้างเว็บ เช่นโปรแกรม PHP โปรแกรม Java และอื่นๆ แต่เรามาดูโปรแกรมที่คุ้นเคยกันดีกว่านั่นคือ โปรแกรม Word 3. โปรแกรมประเภทสนทนา สำหรับโปรแกรมประเภทนี้เป็นโปรแกรมที่ใช้ติดต่อ หรือสารระหว่างซึ่งกันและกัน ซึ่งอาจติดต่อด้วยการพิมพ์ผ่านแป้นพิมพ์ การคุยผ่านไมโครโฟน และผ่านกล้องวิดีโอ ซึ่งทำให้เห็นภาพและเสียงขณะคุยกัน มีโปรแกรมหลายประเภทที่ใช้เกี่ยวกับการสนทนา แต่ Windows ก็มีโปรแกรมที่เรียกว่า Net Meeting